สวัสดีครับนักเรียน ก็มาพบกับครูเบ็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ ของวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ก่อนอื่นนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ครูเบ็น สั่งการบ้านไปนะครับก็คือให้สรุป เป็นแผนผังความคิด ในเรื่องที่แล้วก็คือระบบย่อยอาหาร ก็มีนักเรียนหลายคนนะครับที่ ได้ทำ แล้วก็ส่งมาให้ครูเบ็นตรวจนะครับในไลน์ครับก็จำนวนหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือนะครับ ครูเบ็นไม่ทราบว่านักเรียนได้เรียนหรือยังหรือดูคลิปหรือยังนะครับ ก็ให้นักเรียนตามด้วยนะครับงานที่ครูเบ็นสั่งไป ทีนี้ ส่วนในคลิปนี้นะครับเรายังอยู่กันที่หน่วยที่1นะครับ ก็คือ เรื่องระบบร่างกายอยู่แต่เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับในหน่วยนี้นะครับ วันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนนะครับต่อจากเรื่องที่แล้ว ก็คือระบบขับถ่ายปัสสาวะ นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ พูดถึงเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายกันหน้าที่ของระบบนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรก็คือ ทำหน้าที่ในการขับถ่ายนะครับหรือกำจัดของเสียนะครับออกจากร่างกายของเราครับในแต่ละวันที่นักเรียนทานอะไรลงไปเนี่ยนะครับเข้าไปในร่างกายเนี่ย ระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเขาก็จะทำงาน นะของเขาครับ เพื่อกำจัดของเสียต่างๆออกจากร่างกายนะครับ นะไม่ให้ตกค้าง เพราะถ้าหากไม่กำจัดออกทำไมครับ ก็จะเกิดสะสมสารพิษต่างๆในร่างกายก็ทำให้เจ็บป่วยครับ อันนี้จำให้ดีๆนะครับนี้ออกสอบเหมือนกันนะครับนะ ที่ต่อไปนะครับ ก่อนอื่นในระบบนี้นะครับนักเรียน จะมีอวัยวะที่สำคัญอยู่4อย่าง จำดีๆนะครับมีอยู่4อย่างนะครับทีนี้มาดูทีละอย่างว่ามีอะไรบ้างครับ อวัยวะแรกนะครับ ก็คือ ไตนะครับ นักเรียนดูที่รูปนะครับไตจะอยู่ ด้านบนสุดนะครับเห็นไหมลูกศรชี้ ครับไต คราวนี้มาดูหน้าที่ของไตนะครับนักเรียนดู ไตเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ กรองของเสียออกจากเลือดนะครับ นะแล้วก็ขับออกมาในรูปของน้ำปัสสาวะ นะครับหรือที่พวกเราปวดฉี่กันเนี่ย นะหรือปัสสาวะนะครับก็ได้ ในระบบขับถ่ายปัสสาวะ ไตนะครับเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด นะครับ พอทำงานหนักที่สุดครับอันนี้จำไว้นะครับ ต่อไปอวัยวะต่อไปนะครับ อวัยวะที่สองนะครับก็คือ กรวยไตนะครับ นักเรียนเคยได้ยินหรือเปล่าครับ กรวยไตนักเรียนดูที่รูป จะมีสีเหลืองจะเป็นสีเหลืองอยู่ด้านบนนะครับกรวยไตดูที่รูปภาพนะครับ นะ ทีนี้มาดู เจ้ากรวยไตเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็น ทางผ่านนะครับ ให้ปัสสาวะเนี่ยไหล ครับ มารวมกัน นะครับ เมื่อปัสสาวะนะครับไหลมารวมกันแล้วเนี่ย เขาก็จะทำการกรอง นะเจ้ากรวยไตเนี่ย จะทำการกรองนะครับกรองทุกอย่าง กรองเอายูเรีย ยูเรียคืออะไร มีใครรู้ไหมครับ ยูเรียก็คือเกลือ นะครับ อย่างที่โบราณก็บอกว่านะครับ ห้ามกินอาหารที่มีรส เค็มจัดนะครับทำไมครับเพราะถ้ากินอาหารที่ มีรสเค็มมากๆเนี่ยนะครับ ไตกับเจ้ากรวยไตเนี่ย ก็จะทำงานหนัก นะครับ นะ เพราะจะต้องขับสารพิษตลอดเวลาเลยยิ่งนักเรียนกินอาหารที่รสเค็มมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำงานหนักมากเท่านั้นนะครับ นอกจาก นั้นก็ยังมีกองสารพิษ ออกจากร่างกายต่างๆสารพิษนี่คืออะไรครับมาจากไหนก็มาจาก อาหารที่เราทานเข้าไป ครับมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ผัก นักเรียนว่าผักมีสารพิษไหม มีนะครับผักบางชนิดเนี่ย สังเกตง่ายๆเลยถ้านักเรียนไปที่ตลาดนะครับ ผักร้านไหนนะครับ ที่มีใบสวยๆ นะครับ มีใบสวยสีสวยก้านสวยไม่มีรอยไม่มีรูเลยเนี่ยนี่ ครับ มีสารพิษตกค้างแน่ๆนะครับ สารพิษมาจากไหนก็มาจากที่เขาใช้ยา ฆ่าแมลง ฉีด ฉีดเพื่อให้ แมลงเนี่ยไม่มากัดกินผลผลิตเขา นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผักร้านไหนที่ใบสวยๆเนี่ยนักเรียนให้คิดไว้ก่อนเลยนะครับว่านั่นแหละมีสารพิษตกค้างแน่ๆนะ ส่วนที่ไม่มีสารพิษก็ดูง่ายๆสังเกตลักษณะใบจะเป็นรูๆนะมีรอยแมงกินเนี่ยนะครับ ถ้า ร้านไหนที่เป็นลักษณะนี้ให้ คิดเลยว่านี่คือผักปลอดสารพิษแน่นอนนะอันนี้ คือ สารพิษที่ร่างกายเราต้องขับออกถ้าหากเราทานเข้าไป ดูอวัยวะต่อไป หลอดไตหรือท่อไตนั่นเองครับ เจ้าหลอดไตนี่คือเป็นเส้นนักเรียนดูที่รูปภาพนะครับ จะเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ นะ ท่อไตเนี่ยนะครับ ดูนะครับ หน้าที่ก็คือ นะครับเป็นทางผ่าน ของน้ำปัสสาวะ นะครับ เพื่อลงไปสู่ ยังกระเพาะปัสสาวะ นะครับอันนี้ท่อไตหรือหลอดไตเนี่ยเขาก็เป็นทางผ่านเฉยๆนะครับ เพื่อให้ปัสสาวะเนี่ย ลงไหลลงไปสู่กระเพาะปัสสาวะด้านล่างนะครับ อันนี้อวัยวะที่3นะครับ ต่อไป สุดท้ายในระบบนี้นะครับ ก็คือ กระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะคือส่วนไหนนักเรียนดูที่รูป นะครับเห็นไหมเอ่ย จะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ เป็นวงกลมเห็นไหมลูกนะลักษณะเป็นทรงกลมเป็นถุง นะเห็นไหมนะครับ กระเพาะปัสสาวะนะครับ เขามีหน้าที่นะครับ เป็นที่เก็บน้ำ ปัสสาวะ เมื่อมีปริมาณมาก ครับ ไอ้เจ้ากระเพาะเนี่ยนะครับในร่างกายเราเนี่ยจะสามารถยืดหดได้นะนักเรียนนะครับ เจ้ากระเพาะเนี่ยจะทำหน้าที่คอยเก็บน้ำปัสสาวะ นะครับ ไว้เรื่อยๆนะครับ จนเมื่อมีปริมาณที่มากนะครับ จน น้ำปัสสาวะเนี่ย เต็มกระเพาะปัสสาวะ เราจึงเริ่มมีอาการปวด ปัสสาวะหรือปวดฉี่ นะครับ อันนี้คือที่มาที่เราปวดฉี่ นะครับ คราวนี้ เมื่อปวดฉี่หรือปวดปัสสาวะ ต้องทำยังไงต่อครับ ไปที่ไหนเอ่ย ไปเข้าห้องน้ำนะครับเข้าห้องน้ำนะไม่ควรกั้นปัสสาวะหรือกั้นฉี่เป็นเวลานานๆนะครับ นะถ้าปวดเนี่ย ควรไปเข้าห้องน้ำเลยครับ ไม่ควรกั้นนะครับ นะ เพราะว่าถ้าหากเรากั้นฉี่หรือกั้นปัสสาวะบ่อยๆหรือเป็นเวลานาน จะโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆเนี่ยตามมา เยอะ นะครับ นะ อ้าว สำหรับคลิปนี้นะครับ เรื่อง ระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อใน EP ต่อไปนะครับ EP หน้านะครับ EP ที่4เนี่ย เราจะจบหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ นะ ส่วน ท้ายคลิปนี้นะครับ ครูเบ็นนะครับมีการบ้านนะครับ เช่นเคยอย่าลืมนะครับที่ครูเบ็นบอกเสมอว่าทุกงาน มีคะแนนอยู่นะครับ เป็นคะแนนเก็บคะแนนช่วยนะครับ อ้าวทีนี้มาดูการบ้านครับ ให้นักเรียนนะครับเขียนแผนภาพความคิด เรื่องระบบ ขับถ่ายปัสสาวะที่เราเรียนในวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ นะลงในสมุดวิชาสุขศึกษาครับ ระบายสีให้เรียบร้อยนะครับ คนไหนไม่เข้าใจเนี่ยไปเปิดย้อนดูตั้งแต่ต้นคลิปที่ครูเบ็นพูดไปนะครับง่ายๆนะครับครูเบ็น เน้นนะครับ ให้พวกเราเข้าใจง่ายๆนะ ทีนี้การส่งการบ้านนะครับให้นักเรียนส่งมาที่ LINE ครูเบ็นอันนี้ครูเบ็นขึ้นมาให้แล้วนะครับ ID LINE ครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่3แล้วนะครับ พบกันใหม่ใน EP ที่4ต่อไปนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ